เอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและหัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติ เปิดโครงการปณิธานความดีปีมหามงคลทำดีเริ่มได้ที่ใจเราซึ่งรัฐบาลเริ่มขึ้นเพื่อให้ประชาชนมีโอกาสร่วมใจถวายของขวัญด้วยการทำความดีอย่างน้อยหนึ่งอย่างแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถและพระบรมวงศานุวงศ์ตั้งแต่ปี 2558 ถึง 2560 โดยในปี 2558 พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงเจริญพระชนมายุ 88 พรรษา และสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ทรงเจริญพระชนมายุ 60 พรรษา ประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและหัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติ เปิดโครงการปณิธานความดีปีมหามงคลทำดีเริ่มได้ที่ใจเราซึ่งรัฐบาลเริ่มขึ้นเพื่อให้ประชาชนมีโอกาสร่วมใจถวายของขวัญด้วยการทำความดีอย่างน้อยหนึ่งอย่างแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถและพระบรมวงศานุวงศ์ตั้งแต่ปี 2558 ถึง 2560 โดยในปี 2558 พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงเจริญพระชนมายุ 88 พรรษา และสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ทรงเจริญพระชนมายุ 60 พรรษา